อันนี้จะเป็นของฝากจากญี่ปุ่น อันนี้ก็คืออิชิยะนะคะ Made in Hokkaido Japan only
อิชิยะอะไรชิโร่คุยบิโตะ
ก็นี่อิชิยะ แล้วก็อันนี้ก็จะมาจาก Rice เป็นสวนโอโดรินะคะ สวยมาก อันนี้ก็จะเป็นขนมคุกกี้ชีสนะคะ ฟอร์มาดมิลกับฟอร์มาดเฉยๆ อันนี้จะเค็มหน่อย เป็นของโอตารุนะ นี่เลอเตา
เราแต่
แล้วก็อันนี้จะเป็น
เรา
โดเรมอนโตเกียวบานาน่า จะเป็นรูปนี้เลย แล้วก็มีไส้กล้วยข้างใน ขนมปังกล้วย อันนี้ก็จะเป็นสตรอเบอรี่ช็อกโกแลต อร่อยมาก
ของเลอเตา
ของเลอเทา อันนี้จะเป็นโตเกียวบานาน่า ใครไปโตเกียวต้องซื้อนะคะ ก็จะเป็นเขาเรียกว่าอะไร แผ่นแป้งโตเกียว เป็นอย่างนี้
แผ่นแป้งโตเกียวเลยโตเกียวพาย
โตเกียวพายนะจ๊ะ โอเค
ทำไม